สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับใจสั่งหวยพารวยคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ใจกสิพาพี่น้องมาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนของวันที่สี่กันยาหกสี่พี่น้อง ก่อนเราไปคำนวณเนาะค่ะมาฟังคำเตือนพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนไปคำนวณพี่น้องมาเบิ่งของวันที่สามเนาะค่ะเนาะเข้าบ่ วันที่สามเข้าคู่เดียวพี่น้อง เข้าแต่สี่แปดเนาะค่ะ เด่นปกติศูนย์กับเก้าเนาะพี่น้องเนาะเข้าเก้าค่ะ วี ไอ พี บ่เข้าพี่น้องตัวเด่นกับบ่เข้าค่ะ ตัวเด่นวันนี้ปกติและ วี ไอ พี เข้าแต่สี่พี่น้อง เข้าแต่ สี่ นะคะ สี่แปดเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะมาคำนวณของวันที่สี่กันยายนน้ำกันพี่น้อง สี่กันยานะคะใจก็สิเอา อ่าสามตัวบนของวันที่สามกันยามาพี่น้อง ปกติและ วี ไอ พี ค่ะเอามาบวกกันค่ะหกบวกแปดบวกสี่บวกเจ็ดบวกสองเนาะค่ะใจสลับพี่น้อง มันจะเป็นหกบวกสี่บวกแปดนะคะใจเขียนสลับกันเลย ตามน้ำค่ะ ยี่สิบเจ็ดถอยได้ยี่สิบหกนะคะเพิ่มได้ยี่สิบแปดพี่น้อง ไล่คือเก่าค่ะหกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า มาหาความน่าจะเป็นน้ำกันค่ะพี่น้อง ความน่าจะเป็นเนาะค่ะเนาะ หกหนึ่งถึงหกเก้าจะมักหกห้าค่ะพี่น้อง หกห้านะคะ หกเจ็ดบ่เข้าจักเทียพี่น้องหกเจ็ดใจเนี่ย มันต้องมีมือเข่าล่ะค่ะมักอยู่เด้อพี่น้องมักใจมัก เจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้าใจมักเจ็ดเจ็ดนะคะ เจ็ดสองเจ็ดสองกับสองเจ็ดกับตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดสองสองเจ็ดเนาะค่ะอันนี้หกสองสองหกกับตัวเดียวกันค่ะ แล้วแต่พี่น้องมักคือว่าล่ะค่ะ แปดหนึ่งถึงแปดเก้านะคะ เจมักแปดเจ็ดพี่น้อง แปดห้า ค่ะมาเบิ้งตัวเด่นน้ำกันค่ะพี่น้องตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นปกติไซง่อนปกตินะคะจะให้เจ็ดกับหกพี่น้อง ไซง่อน วี ไอ พี นะคะ ให้เด่นแปดกับเจ็ด นี่พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด้อผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้มาดูเด่นรวมนะคะ เด่นรวมทั้งปกติและ วี ไอ พี นะคะของไซง่อนนะคะ หกกับห้าพี่น้อง ค่ะ เบิ่งทันบ่ค่ะพี่น้องเบิ่งบ่ทันก็แคปไว้เนาะค่ะเนาะแคปไว้ค่ะ คลิปนี้ใจกระเสียวไว้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ มีโชคมีลาภสุขุสุขคนนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ